สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอย ฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะในสูตรเม็ดเดียว อ่ะดูผลกันก่อนเดี๋ยวแอดเอา ไอ ดี ไลน์ ให้นะคะสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางกับแอดเพราะว่าหลายคนหลายท่านบอกว่าเพิ่ม ไอ ดี ไม่ได้เนาะเข้าไม่ได้เนาะแอดก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะพี่ๆจ๋า งั้นก็ลองทักทางบ้านฟ้านะคะตามชื่อช่องเลยนะหรือว่าไปสแกน คิว อาร์ Code ที่ชุมชนนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับในรอบเฉพาะกิจ สี่ห้าสอง นะคะล่างหนึ่งหก อ่ะเด่น สองมาบนเด่นหกมาล่างแอดให้รูดที่สอง นะคะ สองห้านะคะตัวที่แอดเน้นแต่ออกห้าสองมาในตัวกลับเนาะสำหรับในรอบนี้ก็มาใน เด่นหกนะคะสำหรับในรอบพิเศษเจ็ดศูนย์หนึ่งล่างศูนย์สามอันนี้แอดหลุดไปนะคะ อ่ะส่วนในรอบปกตินะคะสองสองแปดล่างศูนย์สอง เด่นสองมาเด่นแปดมาบนนะคะรูดที่สองมา อ่ะสองแปดตรงตรงตัวที่แอดเน้นนะคะล่างศูนย์สองแอดเน้นไปที่สองศูนย์นะคะมาในตัวกลับเนาะอ่าในรอบ วี ไอ พี สี่เจ็ดหกล่างหกหนึ่ง เด่นหกมาบนเด่นหกมาล่างนะคะวันนี้เกือบแตกสี่หน่วย นะคะสำหรับตัวเด่น อ่าตัวจับคู่แอดก็มาในสองหน่วยนะคะยินดีด้วยเนาะตัวที่แอดเน้นหมดเลยแต่เป็นตัวกลับนะคะมีตัวนี้มาตรงๆนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋ากดติดตามนะคะอ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆแอดก็ยิ่งลงคลิปไม่เป็นเวลาอยู่พี่ๆจ๋าทำงานไปด้วยนะถ้าวันไหนแอดหาย หายไปนะคะไม่เห็นลงนะคะตามนี้ได้เลยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดนานๆนะพี่ๆจ๋าอ่านคอมเมนต์แล้วก็ดีใจชื่นใจนะคะมีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพูดคุยทักทายกันได้เด้อพี่ๆจ๋า อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับ ตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะในสูตรเม็ดเดียว อ่ะกับฮานอยของเราเนาะ วันนี้ในรอบสุดท้ายอ่ะเลขธูปมานะคะสำหรับเจ็ดหกวันนี้มาอีกแล้วนะคะปังมากเลยอ่ะเดี๋ยวแอดให้ดูแป๊บนึง เก็บไปหรือยังเนาะแนวทางเลขธูปแอด อ่ะ มาในรอบสุดท้ายนะคะสำหรับเจ็ดหกแนวทางเลขธูปแอดก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋า อ่ะมาดูกันนะตามกันต่อเลยนะคะของวันที่ยี่สิบแปดสำหรับตัวเด่นในสูตรเม็ดเดียว นะคะ แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะพี่ๆจ๋าเพราะว่ารวมทั้งหมดสี่นอยนะคะ แอดให้เด่นไปที่หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็แปด นะคะ อ่ะใส่วิ่งใส่รูดแอดให้รูดไปที่แปดนะพี่ๆจ๋ารูดไปที่แปดนะคะสำหรับแปดนั้นให้ไปที่แปดศูนย์อ่ะรูดกันก่อนเดี๋ยวค่อยเน้นนะคะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดแล้วก็แปดเก้านะคะสำหรับในสูตรเม็ดเดียวรูดที่แปดอ่ะตัวที่แอดเน้นทีนี้ อ่าเน้นไปที่แปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่ง แปดสองระวังเลย มาแล้วมาอีกได้นะคำนวณออกมามีนะแปดสาม แปดห้าแล้วก็แปดเจ็ดนะคะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับในสูตรเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมต่อนะ อ่ายังไงก็รับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะพี่ๆจ๋าเป็นกำลังแรงใจให้กันละกันนะคะ อ่ะไปกันต่อนะคะกับสูตรมัดรวมดูผลกันก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวแอดขอเขียนผลกัน สี่เจ็ดหก อ่ะผลที่ออกมาดูกันผลที่ออกนะคะในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ สี่ห้าสองนะคะ เด่นที่สองมาแอดให้ไปสองห้านะในชุดนี้สองห้าตารางตัวเด่นเราก็มานะคะล่างหนึ่งหกพี่น้องให้ไปหกศูนย์มาหกหนึ่งหนึ่งหกหลุดไปนะคะในรอบพิเศษเจ็ด ศูนย์หนึ่งแอดก็หลุดล่างศูนย์สามหลุดไปนะคะแต่ว่าศูนย์สามมาเข้าตารางตัวเด่นนะสำหรับศูนย์สาม ในรอบปกตินะคะสองสองแปดเนาะ ล่างศูนย์สอง นะคะเด่นสองมาเด่นแปดมานะคะสองแปด มาในตารางศูนย์สองมาในตารางนะคะ อ่ะสองแปด สองแปดดูแอดไม่ได้จับคู่แล้วก็อ่าตัวสองศูนย์ศูนย์สองเหมือนกันดูเข้ามาประกบคู่กันจริงๆสองตัวนี้เข้าไปตารางนะคะ สำหรับในรอบ วี ไอ พี เจ็ดอ่าสี่เจ็ดหกนะคะสี่เจ็ดหกล่างหกหนึ่งอันนี้แอดหลุดไปอ่ะตัวที่แอดจับคู่มาแค่รอบเฉพาะกิจแล้วเนี่ย อ๋อยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเด้อพี่ๆจ๋าไปกันต่อนะคะกับแนวทางของวันที่ยี่สิบแปดนะคะ อ่าถ้าใครทักมาไลน์มาแอดตอบช้าไหนต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะแอดทำงานไปด้วยนะคะถ้าว่างก็คงจะได้เปิดอ่านเปิดตอบเนาะใจเย็นๆนะคะ อ่ามาดูตารางตัวเด่นกันสำหรับใน วันที่ยี่สิบแปดนะแอดให้เด่นที่หนึ่ง ศูนย์ หกนะคะหกหรือเก้า อ่าแปด สาม สี่นะคะเด่นสุดในตารางนะแอดให้เด่นไปที่แปดแล้วก็หนึ่งนะคะเด่นไปที่แปดแล้วก็หนึ่งสำหรับแปดนั้นนะคะแอดให้ไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง อ่ะแปดสอง แปดสาม ส่วนหนึ่งนะคะแอดให้ไปที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะคะอ่าชุดกันนะคะ สำหรับชุดการแอดให้ไปที่หกศูนย์ เก้าสี่ สองสี่ สี่สามนะคะแต่ว่าวันนี้เบิ้ลมาเยอะจริงๆนะคะสำหรับพี่ๆสายเบิ้ลนะ สองสองเจ็ดเจ็ดหกหกอ่ะแอดคำนวณออกมา จะไปในตัวไหนดีละเนาะทีนี้ สายเบิ้ลนะ อ่าถ้าใครชอบนำไปเป็นแนวทางนะคะแอดเขียนให้หมดเลย ถ้าใครไม่ชอบผ่านเลยนะ อ่าหกหกแล้วก็เจ็ดเจ็ด แนวทางอาจจะดูหลายตัวไปเลยนะคะสำหรับสายเบิ้ล อ่ะ แต่ว่าในใจแอดอะแอดชอบไปที่หกหกนะสำหรับสายเบิ้ล อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันสำหรับเด่นที่แปดกับเด่นที่หนึ่ง นะคะเด่นที่แปดแอดเน้นไปที่แปดหนึ่งนะ แปดสามนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องจ๋าแล้วก็ชุดกันนะคะสำหรับชุดการแอดเน้นไปที่หกศูนย์แล้วก็เก้าสี่เนาะ มาจดไว้แคปไว้นะคะ ใครไม่ชอบหกไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเอานะคะ แอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้เนาะทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะคะก็ขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ